สวัสดีครับตอนนี้นะคะรับเราอยู่กับงานวันเกิดนะครับของใหม่เลข16นะครับ Happy, Happy Birthday TO YOU Happy Birthday สวัสดีครับสวัสดีครับ Happy Birthday to you ตอนนี้ครับเราวันเกิดก็เสร็จแล้วนะครับชอบเลยเข้าถูกเลยไลค่ฉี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 ตอนนี้นะครับก็เสร็จไปแล้วเล็ดเล็ดไลค์ช่วเขอ่งรดเดอะมินิเบรดมีจานเล็กๆไหมคะ

那你们？